สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบุญเมืองสารงาม วันนี้มาอยู่กับแม่น้ำเมย เรามาขึ้นขันห้าให้แม่น้ำเมยกันวันนี้ เราจะตัดขนหางแม่น้ำเมย ผมทำไม่เป็นพ่อไม่อยู่เลยให้ ตานันเขาทำให้ เราจะตัดขนหางพอดีว่าแม่น้ำเมยแกหางแตก เราไปดูหางแม่น้ำเมยกัน
เอาอุ้ย
นี่ดูหางแม่น้ำเมย หางแม่น้ำเมยแกเสีย
ไปเนี่ย
โอเคตัด โอ้
ไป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 
กดปิดเลย อ่าโอเคครับทีนี้ก็แม่น้ำเมยก็ตัดหางไปที่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปดูหางแม่น้ำเมยกัน นี่หางแม่น้ำเมย ใครสนใจติดต่อได้นะ
เอากระมังอ่ะเล็กๆอ่ะไม่ใช่ไว้ก็เอาผ้าลูบทีละเส้น มันมีดินอยู่นั่นแหละ
นี่ก็แม่น้ำเมยนี่
ใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงทั้งสามสิบนาทีก็เอาผ้ามาลูบผ้าชุบน้ำลูบ
นี่หางแม่น้ำเมย หางแม่น้ำเมยแก
มันจะได้สะอาดดินดินดินเกาะเต็มเลยน่ะ
ตีต้นไม้แล้วหางมันเน่า เราก็ต้องมาทายา จะประมาณนี้ เราก็ใช้ยาครีม
เดี๋ยว
ทาให้เขา
จะไว้จะไว้จะไว้
อ่ะเดี๋ยวมาแต่งเส้นอีกหน่อยนึง อ่า เอา เขาไม่ยอมแล้วเขาเจ็บหางแล้ว โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำเมยกันเป็นยังไง ดูหน้าแม่น้ำเมยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ดูหน้าไม่ค่อยพอใจ โอ้ย ทำหน้าทำตาเนาะ โอเค นี่ก็ตามกระบวนการทั้งหมด มีดอกไม้ มีธูปมีเทียนมีน้ำส้ม มี เหล้า น้ำเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์นะ <laughs> โอเคครับ คนนั้นก็เป็นคนตัดชื่อว่านาโท โอเคครับนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้แม่เมยด้วยนะครับ สวัสดีครับ